หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การวาดเส้นทัศนียภาพจากภาพถ่าย สถานที่จริง และจากจินตนาการอย่างสถาปนิก สามจุดหนึ่ง หลักการทัศนียภาพ ความหมายทัศนียภาพ ทัศนียภาพคือการสร้างภาพในมุมมองที่ปรากฏอย่างที่สายตาเห็น ลวงตาให้เกิดเป็นภาพสามมิติ ทำให้ความลึกของวัตถุในภาพเสมือนรวมกันที่จุดใดจุดหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ ทัศนียภาพจึงมีประโยชน์มาก สำหรับงานทางด้านสถาปัตยกรรม และงานออกแบบ เพื่อนำเสนอสิ่งที่ออกแบบมาให้ปรากฏขึ้น ตามในมุมมองในความคิด หรือตามที่สายตาเห็น รวมถึงการวาดภาพทิวทัศน์ทั่วไป หลักการทัศนียภาพ ลักษณะเฉพาะของทัศนียภาพ ที่ทำให้เกิดมุมมอง และมีมิติที่เหมือนจริงประกอบด้วยสี่หลักการ ได้แก่ การซ้อนกันของรูปทรง กลุ่มของรูปทรงมีรูปแบบการจัดวางซ้อนกันของวัตถุที่อยู่ด้านหลัง ถูกบังด้วยวัตถุที่อยู่ด้านหน้า มุมมองลักษณะนี้ ตัวอย่างเช่น ทัศนียภาพกลุ่มอาคารที่มีขนาดที่ซับซ้อน ขณะที่ลดลง การวางวัตถุเรียงกันเป็นแนว ในกรณีวัตถุที่มีขนาดเท่ากันวางเรียงต่อกัน วัตถุที่อยู่ใกล้จะปรากฏมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุที่อยู่ไกลออกไป ตัวอย่างเช่น ทัศนียภาพของอาคารตึกแถวที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เป็นต้น การบรรจบกันของเส้นที่ขนานกันที่จุดหนึ่ง เส้นที่ขนานกันเมื่อเข้าหลักการทางทัศนียภาพ เส้นเหล่านี้จะเบนเข้าหาและรวมกันที่จุดหนึ่ง ตัวอย่างเช่น การขับรถบนถนนทางตรงที่มีเสาไฟอยู่ตลอดแนวถนน จึงมองเห็นแนวถนนและเสาไฟรวมกันที่จุดรวมสายตา การย่อส่วนตามระดับมุมมองของผู้มอง ระดับมุมมองที่แตกต่างกันขนาดพื้นที่เดียวกัน จะปรากฏให้เห็นสัดส่วนวัตถุในลักษณะที่ต่างกัน ตัวอย่างเช่น การมองอาคารสูงที่มีเสาและพื้น จะเห็นพื้นอาคารแต่ละชั้นในมุมมองที่ต่างกัน องค์ประกอบในการวาดทัศนียภาพ หนึ่ง จุดผู้มอง เรียกโดยย่อว่าจุด เอส พี คือตำแหน่งของผู้มองที่มองไปยังภาพ ส่งผลให้ภาพอย่างเดียวกันมีความแตกต่างกัน โดยขึ้นอยู่กับระยะห่าง องศาการมอง และระดับสูงต่ำของผู้มอง สอง เส้นระดับสายตา หรือเรียกโดยย่อว่าเส้น เอช แอล คือเส้นแนวนอนที่เกิดจากการกำหนดระดับความสูงของผู้มอง และจุดรวมสายตาของเส้นในแนวแกน เอ็กซ์ วาย จะปรากฏบนเส้น เอช แอล นี้ สาม ระนาบพื้น หรือเรียกโดยย่อว่าระนาบ จี เอส คือระนาบที่กำหนดขึ้นเพื่อเป็นพื้นล่างของภาพ สี่ เส้นแนวพื้น หรือเรียกโดยย่อว่าเส้น จี แอล คือแนวตัดของระนาบพื้น ระนาบกับระนาบภาพ ซึ่งเส้นนี้ใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการวัดระยะในแต่ละส่วนของภาพ ห้า จุดรวมสายตาหรือเรียกโดยย่อว่าจุด วี พี คือด้านที่ขนานกัน เบนเข้าหากัน รวมกันเข้าที่จุดเดียวกัน ในมุมมองทางทัศนียภาพ ระดับการมอง ในตำแหน่งที่มองมายังวัตถุนั้นจะให้ภาพที่ปรากฏออกมาแตกต่างกัน เพราะวัตถุที่เป็นสามมิติไม่สามารถเห็นได้ทุกด้านพร้อมกัน แต่เมื่อมีการขยับตำแหน่งการมองขึ้นลง ทำให้สามารถเห็นวัตถุในระดับที่เปลี่ยนไป ระดับของการมองแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะดังนี้ หนึ่ง แบบนกมอง หมายถึงมุมมองที่มองมาจากที่สูงลงสู่ด้านล่าง ตัวอย่างเช่น มุมมองจากภูเขา มุมมองจากต้นไม้ มุมมองจากตึกสูงเป็นต้น ระดับเส้น เอช แอล ที่อยู่สูงกว่าวัตถุ ทำให้ภาพที่ปรากฏมองเห็นส่วนบนและรูปด้านของวัตถุ สอง แบบคนมอง หมายถึงมุมมองในระดับสายตาคนปกติ ตัวอย่างเช่น ภาพอาคารที่เห็นจากการเดินอยู่บนถนนในเมือง จากการนั่งอยู่ภายในห้อง ระดับเส้น เอช แอล ที่พาดผ่านวัตถุ ทำให้มองไม่เห็นด้านบนของวัตถุที่อยู่สูงกว่าเส้น เอช แอล และด้านล่างวัตถุที่อยู่ต่ำกว่าเส้น เอช แอล สาม แบบหนอนมอง หมายถึงมุมมองที่มองมาจากที่ต่ำขึ้นที่สูง ตัวอย่างเช่น มองจากถนนขึ้นสู่ตึกสูง มองยอดเสาไฟฟ้า เป็นต้น ระดับเส้น เอช แอล ที่อยู่ระดับต่ำกว่าวัตถุ ภาพที่ปรากฏจะไม่สามารถแสดงด้านบนวัตถุ แต่จะปรากฏรูปด้านเป็นส่วนใหญ่ หรือในกรณีวัตถุสูงกว่าเส้น เอช แอล จะสามารถปรากฏด้านล่างของวัตถุได้ การวาดทัศนียภาพแบบหนึ่งจุด เกิดขึ้นเมื่อเส้นแนวนอนด้านหนึ่งแนวแกน x ขนานกับระนาบ บี พี ส่วนเส้นแนวนอนที่ตั้งฉากเส้นแนวแกน y กับระนาบ บี พี จะเบนเข้าหากันที่จุด วี พี จุดเดียวกัน ตัวอย่างพื้นที่กลางอาคาร จากภาพพบว่า ระดับสายตาอยู่ในตำแหน่งผ่านระดับศีรษะของคนที่ยืนกลางภาพ และจุดรวมสายตาอยู่ในตำแหน่งศีรษะคนด้วยเช่นกัน จากนั้นพิจารณาองค์ประกอบที่ขนานกันในความลึก ทำการลากเส้นจากองค์ประกอบเหล่านั้น พุ่งไปหาจุดรวมสายตาจุดเดียวกัน เมื่อสร้างองค์ประกอบหลักได้แล้ว จึงเพิ่มรายละเอียดด้วยเส้นแต่ละลักษณะน้ำหนักแสงเงา เพื่อแสดงมิติให้กับภาพ การวาดทัศนียภาพแบบสองจุดในการวาดเพื่อให้ได้มุมมองเหมือนจริงมากขึ้น ศิลปินนิยมใช้วิธีการวาดภาพโดยใช้มุมมองทัศนียภาพแบบสองจุด ซึ่งเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่เราคุ้นเคยเป็นส่วนใหญ่ในมุมมองทัศนียภาพแบบสองจุด ตำแหน่งผู้มองอยู่บริเวณมุมหนึ่งของวัตถุทำให้เกิดจุดรวมสายตาสองจุดบนเส้นแนวนอนระดับสายตา มุมมองลักษณะนี้มีความซับซ้อนกว่าทัศนียภาพแบบจุดเดียว เนื่องจากทั้งด้านหน้าและขอบด้านข้างของวัตถุจะลดสัดส่วนไปทางจุดรวมสายตาทั้งสองจุด มุมมองในลักษณะนี้พบเห็นได้โดยทั่วไปในการวาดภาพทัศนียภาพ การอธิบายด้วยองค์ประกอบทางทัศนียภาพแบบสองจุด มีลักษณะคงไว้เฉพาะเส้นตั้งที่ไม่เบนเข้าหาจุด วี พี ส่วนเส้นนอนทั้งในแนวแกน x และแกน y ที่เอียงทำมุมกับระนาบของภาพจะเบนเข้าหาจุด วี พี ทัศนียภาพสองจุดได้เผยให้เห็นมิติทางมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน การเลือกมุมจึงขึ้นอยู่กับความต้องการแสดงมิติของตัวอาคารทั้งระดับเส้น ระนาบ และรูปทรง ทักษะนี้มีความสำคัญต่อการวาดภาพทัศนียภาพทางสถาปัตยกรรมภายนอกและภายใน รวมถึงสภาพแวดล้อมเป็นอย่างยิ่งครับ ลองมาดูตัวอย่างภาพทัศนียภาพแบบสองจุด สิ่งสำคัญคือการกำหนดเส้นระดับสายตา ซึ่งเป็นที่อยู่ของจุด วี พี ทั้งสองจุด จากนั้นจึงสร้างเส้นแนวตั้งเพื่อกำหนดเป็นมุมของวัตถุ โดยที่แต่ละด้านของวัตถุจะพุ่งไปรวมที่จุด วี พี คนละฝั่งครับ